สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแปลงหน่วยเนาะก็เป็น พื้นฐานของพวกเรานะครับ ชาววิศวะเนาะ ก็มาทบทวนกันนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบนะครับ ผมก็รับรองเลยนะครับว่าสามารถจะแปลงหน่วยได้ทุกหน่วยเลยนะ บนโลกใบนี้นะครับ แปลงไม่ได้อยู่อย่างเดียวนะครับ แปลงใจเป็นรักคนอื่น อืม อ่ะเรามาเริ่มข้อแรกกันนะครับ สมมุติเราจะแปลงจากกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับไปเป็นตันต่อตารางเมตรเนี่ยนะครับสมมุติเป็น กำลังอัดประลัยของคอนกรีตนะครับ สองร้อยสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนเนาะ แปลงไปเป็นตันต่อตารางเมตรนะครับ หลักการที่สำคัญเลยของการแปลงหน่วยเนี่ยเราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ของไอ้หน่วยที่เรามีอยู่กับไอ้หน่วยที่จะแปลงเนี่ยนะครับว่ามันสัมพันธ์กันยังไงเนาะมันจะได้เอามาตัดกันได้นะครับ อ่า อย่างเช่นผมจะแปลงจากกิโลไปเป็นตันก่อนเนี่ยนะครับ ผมก็ คูณเนาะ ปึ๊บ ความสัมพันธ์มันเป็นไงนะครับ แล้วก็เราต้องเอากิโลเนี่ยไว้ข้างล่างนะครับกิโลกรัมเนี่ยไว้ข้างล่างเพื่อที่ได้เพื่อมันจะได้ไปตัดกันกับไอ้กิโลข้างบนนะครับ อ่า แล้วผมก็เอาตันไว้ข้างบนนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูว่าไอ้กิโลกิโลกรัมกับตันเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงเนาะก็คือ หนึ่งตันมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม นะครับ อ่าแบบนี้เห็นไหมเราก็สามารถตัด กิโลกรัมกับกิโลกรัมได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้หน่วยของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นตันต่อตารางเซนเนาะ อ่าแต่โจทย์เนี่ย จะเอาตันต่อตารางเมตรนะครับ เราก็เลยต้องทำต่อนะครับ อ่าคูณ ความสัมพันธ์นะครับทีนี้เราก็ต้องเอา เซนติเมตรเนี่ยไว้ข้างบนนะครับ อ่าแล้วเอาเมตรไว้ข้างล่างเนาะเพื่อเซนติเมตรเนี่ยมันจะได้ตัดกันนะครับ ไปดูความสัมพันธ์ของเมตรกับเซนติเมตรนะครับก็คือ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นตารางเซนใช่ไหมมันยกกำลังสองอยู่นะครับแต่เนี้ย มัน มันกำลังหนึ่งเองนะครับดังนั้นเราก็ต้อง เอาไอ้พจน์นี้นะครับไปยกกำลังสอง ยังจำหลักการของเลขยกกำลังได้ใช่ไหม <laughs> ก็คือ ยกกำลังสองแบบนี้มันก็หมายถึงว่า หนึ่งร้อยเซนติเมตรยกกำลังสองนะครับ หน่วยมันก็จะกำลังสองไปด้วยนะครับ ผมก็มาเขียนใหม่ข้างล่างก็แล้วกันนะครับ มันก็เท่ากับ สองร้อยสิบ เขียนเต็มๆไปก่อน กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ คูณกับ หนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งส่วน หนึ่งพัน ตันต่อ กิโลกรัม คูณกับตรงนี้หนึ่งร้อยเซนติเมตรยกกำลังสองก็กลายเป็น ตัวนี้เนาะ หนึ่งร้อยกำลังสอง เซนติเมตรยกกำลังสองอ่ามันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น หนึ่ง เมตรยกกำลังสอง อ่าทีนี้เราก็มาตัดหน่วยกันนะครับ กิโลกรัมตัดกิโลกรัม เซนติเมตรกำลังสองตัดเซนติเมตรกำลังสองนะครับ ก็จะเห็นว่าหน่วยที่เหลือมันก็คือ ตันต่อตารางเมตรนะครับอ่าเหมือนที่โจทย์อยากได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาเขียนว่า สองร้อยสิบอ่าต้องคูณกับหนึ่งร้อยยกกำลังสอง หารด้วย หนึ่งพัน อ่ากดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวนะ สองร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยยกกำลังสอง หารด้วย หนึ่งพัน นะครับก็ได้เป็น สองพันหนึ่งร้อย เนาะ ตันต่อ ตารางเมตรนะครับอ่าข้อแรกก็ง่ายๆเนาะ อ่าเราไปดูข้อที่สองนะครับ อ่าเขาให้แปลงจากกิโลนิวตัน ต่อตารางเมตรนะครับ เป็นเมกะปาสคาลนะครับ ซึ่งเมกะปาสคาลเนี่ยมันก็คืออะไร ไอไอตัวปาสปาสคาลเนี่ยนะครับมันก็คือนิวตันต่อ ตารางเมตรนั่นเองนะครับอ่า นะครับไอตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยที่จริงมันก็คือปาสคาลนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าข้อนี้จริงๆแล้ว มันเปลี่ยนไอตัว prefix นะครับเราต้องทำการเปลี่ยนตัว prefix อ่า ทีนี้ตัว prefix เนี่ยเราก็ต้องมารู้นะครับ ตรงนี้ตามตารางนี้เลยเนาะ ตัวที่โจทย์ ให้มาเนี่ยก็คือจะมีกิโลนิวตันเนาะกิโลนิวตันก็คือ ไอตัวกิโลนะครับก็คือสิบยกกำลังสามเนาะ เมกะ ก็คือสิบยกกำลังหกนะครับ ข้อนี้ก็ทำได้หลายวิธีเลยนะนะครับ โจทย์สมมุติเป็น สองหมื่น ก็แล้วกันอ่ะ สองหมื่น กิโลนิวตันต่อ ตารางเมตรนะครับจะแปลงไปเป็นหน่วยของ เมกะปาสคาลนะครับ สมมุติวิธีแรกนะครับเราก็อาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ก็คือ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าไอตัวนิวตันต่อตารางเมตรเนี่ยมันคือปาสคาล เราก็ลบออกนะครับ นิวตันต่อตารางเมตรคือปาสคาลเนาะ เราก็เขียนเป็นกิโลปาสคาลไว้นะครับ อ่า แบบนี้ แล้วเราก็รู้ว่าไอ้กิโลเนี่ยนะครับ กิโลตรงนี้ มันคือ สิบ ยกกำลังสามใช่ไหม แล้วเมกะเนี่ยคือ สิบ ยกกำลังหกนะครับ เราจะทำยังไงให้ไอ้ตัวหน้าตรงนี้นะครับ เป็น สิบ ยกกำลังหกให้ได้ มันก็คือการที่เราคูณ สิบ ยกกำลังสามเข้าไปเนาะ เราก็คูณ สิบ ยกกำลังสามเข้าไปนะครับ แต่คูณเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ค่า ค่าของไอ้ตัวเดิมเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราก็เลยต้องเอาไปหารออกด้วยนะครับ อ่า นะครับ ก็เหมือนกับการคูณหนึ่งเข้าไปอะครับ อ่า คูณหนึ่งเข้าไปมันก็ได้ตัวเดิมเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คือเราจะเอาตัวนี้นะครับ จับคู่กันไปคูณกับอันนี้เนาะ อ่า มันก็กลายเป็น สิบ ยกกำลังหกนะครับ อ่า มันก็จะได้ว่า สองหมื่น เนี่ย คูณกับ สิบ ยกกำลังหก ปาสคาล แต่ก็อย่าลืมส่วนด้วย สิบ ยกกำลังสาม ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมส่วนตัวนี้ อ่า แล้วเราก็รู้ว่าไอ้ สิบ ยกกำลังหก เนี่ย มันคือเมกะเนาะ อ่า มันก็ได้เป็น สองหมื่น นะครับ คูณ อ่า สองหมื่น หน่วยเป็นเมกะปาสคาล ตัวนี้อย่าลืมส่วน สิบ ยกกำลังสามด้วยนะครับ อ่า ก็คิดเลขออกมาเนาะ มันก็จะได้เป็น ยี่สิบ เมกะปาสคาลนะครับ นะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งเนาะ วิธีที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องทำการแปลงตัวกิโลเนี่ย ให้ไปเป็นเมกะก่อนนะครับ ก็คือต้องคูณ สิบ ยกกำลังสามเข้าไป แล้วก็ต้องหาร สิบ ยกกำลังสามออกนะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวเดิมนะ แต่ว่าเราใช้ประโยชน์ของการที่เราจับคู่ตัวนี้เนาะ ให้มันเป็น สิบ ยกกำลังหกนะครับ อันนี้วิธีแรกนะครับ วิธีที่สองเนี่ย เราก็อาจสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็คือเราไปดูตารางแล้วก็หาความสัมพันธ์ของมันมานะครับ ว่ากิโลกับเมกะเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงเนาะกิโลหารด้วยเมกะ มันก็คือ สิบ ยกกำลังสามหารด้วย สิบ ยกกำลังหกได้ออกมาก็เป็น สิบ ยกกำลังลบสามใช่ไหมอืมกิโลหารเมกะจะได้ สิบ ยกกำลังลบสามดังนั้นกิโลเนี่ยมันก็เลยเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสามคูณกับเมกะตัวนี้นะครับ เป็น prefix แล้วเราก็เอาไอ้ตัวกิโลที่เราคิดได้ตรงนี้นะครับ เอาไปแทนค่าตรงนี้นะเอามาใส่ อืม เอามาใส่มันก็จะเป็น สองหมื่น นะครับ คูณกับ สิบ ยกกำลังลบสาม เมกะ แล้วก็ใส่ปาสคาลให้มันนะครับ แบบนี้ ผลลัพธ์ออกมามันก็ได้เป็น ยี่สิบ เมกะปาสคาล นะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือจะอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ มีหลายวิธีอ่า ก็คล้ายๆกับวิธีเมื่อกี้นี้นะครับ เราต้องการทำไอ้ หน้าตัวนี้นะครับ เราอยากให้มันเป็น สิบ ยกกำลังหกใช่ไหม อ่า ไอ้ตัว กิโลเนี่ยมัน สิบ ยกกำลังสามอยู่ อ่าเราแตกมาจาก สองหมื่น ก็ได้นะครับ สองหมื่น เนี่ยมันก็คือ ยี่สิบ คูณกับ สิบ ยกกำลังสาม กิโลก็คือ สิบ ยกกำลังสามอยู่ใช่ไหม ปาสคาล มันก็คือ ยี่สิบ คูณกับ สิบ ยกกำลังหก ปาสคาล สิบ ยกกำลังหกก็คือเมกะนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเท่ากับ ยี่สิบ เมกะปาสคาล อย่างนี้ก็ได้ มีหลายวิธีนะครับ แล้วแต่เราจะพลิกแพลงเอานะครับ อ่ามาดูข้อต่อไป แปลงจากกิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรให้เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนนะครับอ่าสมมุติเป็นน้ำก็แล้วกันนะครับ น้ำ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับ แปลงผมจะแปลงไอตัวกิโลนิวตันเนี่ยให้เป็นกรัมก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์เนาะ ตัวข้างล่างเราต้องใส่เป็นกิโลนิวตันนะครับ ตัวข้างบนใส่เป็นกรัมเนาะ แล้วเราก็มาดูว่าไอ้กรัมกับกิโลนิวตันเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เอ่อ มันมัน เราถนัด หาความสัมพันธ์ของเอ่อกิโลกรัมกับนิวตันใช่ไหมเราก็อาจจะตั้งมาจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยแปลงมาเนาะ นะเราก็รู้ว่า หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย นะครับ มันมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันนะครับ อ่า กิโลกิโลตรงนี้เราก็สามารถ ใส่ออกมาได้นะครับ แปลงเป็นสิบยกกำลังสามอะครับ มันก็คือ หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งพัน กรัมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตัน แต่ทีนี้ ตรงนี้มันเป็นกิโลนิวตันใช่ไหม แปลว่าเราก็ต้องคูณสิบยกกำลังสาม ฝั่งนี้เข้าไปนะครับคูณสิบยกกำลังสามเข้าไปก็คือคูณกิโลเข้าไป นะครับ แต่ว่าเราต้องคูณทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่ามันจะได้เท่ากันนะครับ คูณสิบยกกำลังสามเข้าไปทั้งสองฝั่งหรือว่าจะใส่เป็นกิโลอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า เราก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาแล้วเนาะ ก็อาจจะย้ายข้างสมการ อ่า อ่า เราก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาเป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันเนาะ นะครับ พอมาใส่ตรงนี้นะครับ พอมาใส่ตรงนี้ เราอาจจะแปลง กิโลตรงนี้เป็น สิบ ยกกำลังสามก็ได้นะครับ มันกลายเป็น หนึ่งพัน คูณ สิบ ยกกำลังสาม เนาะ อันนี้ก็เป็น เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ ความสัมพันธ์ของไอตัว ข้างบนแล้วเนาะนะเราเปลี่ยนจากกิโลนิวตันให้เป็นกรัมได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ไปเปลี่ยนตัวข้างล่างนะครับ อันนี้ อ่าต่อไปไปเปลี่ยนตัวข้างล่างนะครับ เปลี่ยนจาก ลูกบาศก์เมตรให้เป็นลูกบาศก์เซนเนาะ ความสัมพันธ์นะครับ เราต้องเอาเมตรอยู่ข้างบน เอาเซนอยู่ข้างล่างนะครับ เอาตัวตัวที่เราต้องการจะตัดออกเนี่ย ไปอยู่ข้างบนนะครับ เราก็รู้ว่า หนึ่ง เมตรเนาะเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าต้องไปยกกำลังสามเพราะว่าหน่วยตรงนี้มันกำลังสามนะครับ จัดรูปหน่อยนะครับ ผมเขียนให้ดูนะ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลกิโลนิวตันนะครับ หารกิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย หนึ่งพัน คูณ สิบ ยกกำลังสาม เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ หน่วยเป็นกรัมต่อ กิโลนิวตัน ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ยกกำลังสาม หน่วยเป็นเมตรยกกำลังสาม ข้างล่างเป็น หนึ่งร้อย ยกกำลังสาม หน่วยเป็น เซนติเมตรยกกำลังสามนะครับ หน่วยตัดกันตรงนี้เนาะ เมตรกำลังสามตัดกันนะครับ หน่วยที่เหลือก็จะเป็นกรัม ต่อ ตารางเซนนะครับ ก็ ไอ้ตรงนี้คิดเลขออกมาเลยเนาะ คิดเลขเราก็จะได้ว่า เก้าจุดแปดหนึ่ง ตัดกันนะครับ หนึ่งพัน คูณ สิบ ยกกำลังสาม ได้เป็น สิบ ยกกำลังหกเนาะ หนึ่งร้อย ยกกำลังสาม ได้ สิบ ยกกำลังหกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันก็จะตัดกันนะครับ มันก็คำตอบก็คือ หนึ่ง กรัม ต่อ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อ่า ก็คือน้ำเนี่ยนะครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร หรือว่าเท่ากับ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมีถ้าเกิดเราเราอยากแปลงตัวอื่นนะนะครับ เราก็เอา factor ของมันเนี่ยไปคูณได้เลยนะครับเนี่ยอย่างสมมุติตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นของเราใช่ไหมอ่ะเราจะหา factor factor มันก็คืออันนี้เป็นตัวตั้งต้น factor ที่เราต้องเอามาพิจารณาก็คือหนึ่งพันคูณสิบยกสามตรงนี้นะครับ หารด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง หารด้วย ร้อย ยกกำลังสามซึ่งอันนี้ตัดกันนะครับ แปลว่าเหลือตัวนี้ตัวเดียวนะเหลือ เก้าจุดแปดหนึ่ง ตัวเดียวนะครับ นั่นก็หมายความว่าสมมุติเรามีตัวเลขตัวอื่นที่เราอยากจะแปลงนะครับ สมมุติอยากจะแปลง ยี่สิบอ่ายี่สิบ กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับ ให้เป็นลูกบาศก์ให้เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนเนี่ยนะครับ แล้วก็เอา ยี่สิบ เนี่ยมาหารด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง อ่ะออกมาได้เท่าไหร่มันก็กลายเป็นหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับนะข้อเมื่อกี้ก็ทำคล้ายๆกันนะครับเราก็ไปหา factor ออกมา ถ้าอยาก ถ้าอยากทำแบบรวดเร็วเนาะ สมมติเราทำแล้วเรารู้แล้วว่า factor มันคืออะไร แล้วก็กลับไปก็ทำได้เลยนะครับ อ่า ก็มีโจทย์มาให้ลองฝึกทำกันดูนะครับ อ่า อ่า คอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยนะครับ มันก็มีความหนาแน่นของมันเนาะคือ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เราลองแปลงให้มันเป็นหน่วยของปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ลองทำกันดูแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ